สวัสดีครับผม ผมแม็กซ์ซ่ายุยานะครับผม วันนี้จะมารีวิวครับผม Nissan Sunny นะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับผม อันนี้ครับ เรามาชมบอดี้รอบคันกันดีกว่าครับผม ชมบอดี้รอบคันกันนะครับ อ่าบอดี้รอบคันนะครับผม รถไม่ผุนะครับ รถไม่ผุนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ภาษีหกหกนะครับ ภาษีหกหก แป๊บหนึ่งรอก่อน เรามาชมภายในกันดีกว่าครับ ภายในครับที่นั่งตอนหลังนะครับผม อันนี้ยังไม่ล้างนะครับผม สภาพเดิมๆเลยครับผม อันนี้เจ้าของใช้ปกตินะครับผม โอ้เจ้าของรักษาดีมากครับผมคันนี้ อ่านะฮะ มาชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับผม โอ้ย อ่า นี่ครับเป็นรุ่นฝาแดงนะครับผม รถพร้อมใช้งานครับผม รถพร้อมใช้งานนะครับผม Nissan Sunny ครับผม ตัวท็อปสุดนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานครบนะครับ อ่า กระจกไฟ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับผม ครับผม มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผมคันนี้ นี่นะครับ ติดแล้วฮะ โอ้ย แอร์เย็นครับผม แอร์เย็นมากเลยครับผมคันนี้ นะฮะ แอร์เย็นมากครับผม อ่า ยูใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ปกตินะครับ ลำโพง มีครบครับผม ลำโพงมีครบครับ ลำโพงเล็ก ลำโพงใหญ่ครับผม นะฮะ น้ำไม่ดันความไม่ไหลครับผมคันนี้นะฮะ นี่ครับผมตามนี้เลยนะครับ โอ้แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยครับผม สำหรับนิสสันคันนี้นะครับ เสนอราคาขายนะครับผม สองหมื่นหกพันห้าร้อย ครับผม สองหมื่นหกพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับผม น้ำไม่ดันความไม่ไหลครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม ใช้งานเดินใช้งานเดินทางไกลสบายๆครับผม รถใช้งานปกตินะครับผม วิ่งได้ทุกวันนะครับผม เดินทางไกลได้สบายครับ ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับผม เรียบร้อยครับนะ โอเคครับ ไปกี่คนอ่ะ สองคน รถมารถมา แมคโครซ่าอยุธยานะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เท่านั้นครับผม สองหมื่นหกพันห้าร้อย เท่านั้นครับผม สนใจโทร ศูนย์เก้าห้า นะครับผม ศูนย์เก้าห้า แปดห้าเก้า ห้าสามศูนย์เก้า นะครับผม ศูนย์เก้าห้า นะครับผม แปดห้าเก้า นะครับผม ห้าสามศูนย์เก้า นะครับผม ศูนย์เก้าห้า แปดห้าเก้า ห้าสามศูนย์เก้า ครับผม สนใจโทรมาครับขอบคุณ